วัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมุกที่ 59 Auto ค่ะ Gallery นะคะ วันนี้มุกมีรถเก๋งน่าใช้มานำเสนอค่ะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Honda City ค่ะ ปี 2014 ค่ะ เป็นตัว SV ค่ะคุณลูกค้า ผ่อน 7,000 ตลอดสัญญาค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวนี้มีออปชันอะไรน่าใช้บ้าง เริ่มกันที่กระจังหน้าเลยค่ะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมเนอะขีดเส้นอย่างนี้เลย มี Honda โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟหน้ามาแบบเป็นไฮโดรเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานค่ะ เราไปดูตัวข้างๆกันดีกว่า ในส่วนของด้านข้างนะคะ เป็นล้ออลลอยค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวค่ะ เราไปดูในส่วนของท้ายรถกันดีกว่าค่ะคุณลูกค้าค่ะ ในส่วนของท้ายนะคะ เปิดด้วยเป็นกุญแจไฟฟ้านะคะ หรือว่าเรียกคีย์ในส่วนของท้ายนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ สามารถใส่ของได้เยอะนะคะ ยังไม่พอค่ะถ้าใครยังมีของเยอะเราสามารถดึงตรงนี้มาค่ะดึงเนาะเบาะลงมาได้แบบนี้เลยค่ะ สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้พับได้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้น่าใช้มากๆเลยขนของได้เยอะสุดๆ มือใหม่หัดขับก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะไม่ต้องกลัวชนค่ะ ไม่ต้องกลัวถอยชนอะไรเนาะพร้อมมาพร้อมกับกล้องหลังค่ะ เราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มาพร้อมกับ push start เนาะโดยใช้ไม่ต้องไขกุญแจนะคะ กดปุ่ม push start สตาร์ทเครื่องได้เลย หน้าจอเป็นหน้าจอแบบสัมผัส LED นะคะ เป็นแอร์เป็นออโต้เนาะเกียร์ออโต้ค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังดำเดิมโรงงานนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ไฮวีเทคนะคะ เป็นเครื่องเบนซินเนาะ 1,500 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์ว 117 แรงม้าค่ะ รับรองค่ะ เครื่องเดิมๆจากโรงงานค่ะ มุกรับประกันค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำจมหนักย้อมแมวกอไม้แน่นอนค่ะ เจ้าคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ มุกมีโปรโมชั่นค่ะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นค่ะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ขอย้ำนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,000 ตลอดสัญญาค่ะ ถ้าถูกใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อมุกมาได้เลยค่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ